ไม่รู้ใครเคยเจอเหมือนกันหรือเปล่านะ เวลาที่เราเข้าไปดูในฟีด Facebook นะ หรือว่าจะเป็นไทม์ไลน์หรือว่าจะเป็นใน TikTok เนี่ย แล้วเราเห็นคนที่มีชีวิตดีกว่าเรามากๆ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจ เราจะรู้สึกอิจฉา เราจะรู้สึก ชีวิตกูทำอะไรอยู่วะตอนนี้ บางครั้งนะคุณเวลาที่เราอยู่ในสังคมและโลกออนไลน์อะเราอดเปรียบเทียบไม่ได้หรอก เพราะว่าโลกออนไลน์มันเป็นอะไรที่มันเชื่อมถึงกันง่ายที่สุด เรามักจะไปดูสิ่งที่ดี ที่เขาเป็นณตอนนี้ โดยที่เราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าสิ่งที่เขาโชว์กันณตอนนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ผมอยากจะบอกเพื่อนบอกพี่น้องบอกทุกคนน่ะที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูว่า จริงๆชีวิตคนเราต้นทุนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วเว้ยคุณ แล้วก็ไอสิ่งที่เขาโชว์มาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้เขาทำมาได้ยังไง หรือบางทีสิ่งที่เขากำลังซื้อสิ่งที่เขากำลังโชว์เนี่ยมันอาจจะเป็นการโชว์เงินผ่อนอยู่ก็ได้ คุณเข้าใจคำว่าโชว์เงินผ่อนปะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของเขาที่หามาได้ทั้งชีวิต หรืออาจจะเป็นที่เขาไปซื้อแล้วก็กำลังผ่อนอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะมันมีหลายธุรกิจมากที่ พยายามจะสร้างภาพให้เราอิจฉา พยายามจะสร้างภาพให้เรารู้สึกว่าฉันอยากจะมีอยากเป็นอยากได้ ฉันอยากจะต้องขายสินค้าเหมือนแก โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นอารมณ์ประมาณแม่ทีมเจ้าของแบรนด์อะไรแบบนี้ การสร้างภาพเนี่ยคือหนักมาก เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะเชื่ออะไรใครสักคนเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า คุณลองไปเดินดูในพารากอนก็ได้นะครับ เวลาที่คุณเข้าไปดูอ่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าบางครั้งบางคนที่เขาเดินเข้าไปในร้านที่ขายของสินค้าแบรนด์เนมจริงๆอ่ะเขาแต่งตัวโคตรธรรมดาเลยอ่ะเขาแต่งตัวธรรมดาแบบกูไม่ได้อยากจะโชว์อะไร บางคนไปซื้อรถสปอร์ตราคาแบบหลายสิบล้านด้วยเงินสดอ่ะเขาแต่งตัวขาสั้นเสื้อยืดธรรมดาก็มี เลยอยากจะบอกทุกคนว่า เราจำเป็นมากๆนะที่เราต้องมีวัคซีนในตัวเอง วัคซีนในตัวเองอย่างหนึ่งที่เราต้องมีคือวัคซีนที่เราจะรักษาใจของเราเนี่ยไม่ให้หลงไปกับชีวิตของคนอื่น ไม่ให้หลงไปกับความสำเร็จของคนอื่น เรามีหน้าที่โฟกัส ใช้คำว่าโฟกัสนะ มองเราในลู่ของตัวเอง มีหน้าที่โฟกัสมองตัวเองในกระจกของคุณทุกเช้าที่คุณแปรงฟันน่ะแล้วคุณมองมองตัวเองว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันโอเคไหม ถ้าฉันโอเคแล้วโอเคชีวิตแกมีความสุขแล้วแกไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แต่ถ้าวันนี้ฉันยังไม่โอเคเว้ย ฉันอยากจะไปมากกว่านี้ คุณมองไปที่ตัวคุณเองในกระจกอีกครั้งหนึ่งเว้ย แล้วก็ถามคุณว่า แล้วฉันจะดีกว่านี้ได้ยังไง ตอนนี้ฉันกำลังขาดอะไร ถ้าฉันอยากจะดีกว่านี้ ฉันต้องรู้อะไร ความคิดนะคุณที่เรารู้ว่าเราจะขาดอะไร อันนี้สำคัญมาก ถ้าเรารู้ว่าเราขายของออนไลน์ไม่เก่งเราจะเริ่มเสิร์ชหาคำว่าขายของออนไลน์ยังไงให้ขายดี แต่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยชีวิตคุณจะไม่มีทางไปต่อแน่นอน ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ